ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่า คนแฮ่งมาหลายกว่าเก่าเนาะทุกคน ต่อจะหาวิธีอ่ะ เอาง่ายๆเนาะทุกคน ก็ประมาณนั้น แต่ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เกิด สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้บ่าวสาตรีจะพาทุกคนมา เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่สยามพารากอนนะทุกคน ซึ่งหลังจากเกิดเหตุ เมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมานะทุกคน ก็มาเบิ่งกันว่านักท่องเที่ยวจะลดน้อยถอยลงเนาะ หรือบ่เนาะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บ่าวสาตรีมองว่า สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ สภาพบรรยากาศโดยรวม ก็ยังแบบคือคนมาเที่ยวปกติเลยนะทุกคน ก็คือบ่มีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นเนาะ และมันสิมีช่อง ประมาณช่อง YouTube หนึ่งเนาะทุกคน ก็เห็นหลายๆช่องอยู่ แต่ประมาณว่า ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในสยามพารากอนนี่นะสิเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวจีนสิเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติลดน้อยถอยลงเนาะ ซึ่งบ่าวสาตรีมองว่าเป็นไปได้ยากเลยแหละ ที่เหตุการณ์ดังกล่าวสิเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวจีนเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดน้อยถอยลงมาเที่ยวเมืองไทยน้อยลงเนาะทุกคน ซึ่งประเทศไทยบ่ได้ล่มง่ายขนาดนั้นเนาะทุกคน ประเทศไทยบ่ได้แผ่วขนาดนั้น เนาะ ยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็แฮ่งยิ่งเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นเนาะทุกคน ประเทศไทยแบบ เพิ่นจั่งใดวะ พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเขาก็ป้องกันเนาะทุกคน หรือว่ารัดกุมมากขึ้นเนาะทุกคน ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่บ่าวสาตรีขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ที่เสียชีวิตเนาะทุกคน แบบมันก็บ่มีไผอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ ในสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันบ่น่าเกิดขึ้น แล้วก็บ่มีไผคาดคิดมาก่อนเนาะ มันบ่แม่นอยู่สนามรบ ไผๆก็จั่งสิได้พกเสื้อเกราะมาแม่นบ่ล่ะทุกคน นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ มันเป็นห้าง มันก็บ่มีไผระวังตัวเนาะ และ แน่นอนมาเบิ่งบรรยากาศปัจจุบันทุกคน เบิ่งเอา บ่ได้ลดลงเนาะทุกคน นักท่องเที่ยวก็ยังมีหลายคือเก่า มีเพิ่มขึ้นคือเก่าเนาะทุกคน นะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวบ่ได้มีผลเลย บางคนบอกว่าโอ้เมืองไทยแบบ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็สิเฮ็ดให้เมืองไทยการท่องเที่ยวลดลงนู่นนี่นั่นเนาะ เห็นในช่อง YouTube ของคนลาวนี่แหละ หลายๆหลายๆช่องอยู่ แต่บ่อยากเอ่ยชื่อผู้อยู่เนาะ แล้วก็มี FC เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้ช่อง YouTube คนนั้นแบบว่า ประมาณว่าเว้าให้เมืองไทยแบบ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมืองไทยวุ่นวายจั่งซั้นจั่งซี้นะก็สำหรับผู้ที่อยากเว้าหรือว่าแบบ อยากโจมตีอยากว่าให้เมืองไทยว่าร้ายเมืองไทยเนาะซึ่งยิ่งว่าเมืองไทยแฮ่งยิ่งปังเนาะบอกไว้ก่อน นะเมืองไทย กะตามที่รู้กันที่ผ่านมาเมืองไทยบ่เคยเป็นตกอาณานิคมของไผนะ สังเกตเอาเลยแหละว่าเมืองไทยก็เก่งส่ำใดเนาะทุกคน แค่ปัญหาส่ำนี้เนาะ ถ้าทุกคนจำได้เหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นอยู่ที่ แยกราชประสงค์เนาะเมื่อปี59เอ้ย58วันที่17สิงหาปี58นะถ้าจะสติจำบ่ผิดนะทุกคน เวลาประมาณ เกือบๆ1 ทุ่มเนาะ6 โมง ประมาณ55แล้วนะทุกคนประมาณนี้แหละเนาะบอสติก็เบิ่งข้อมูลมาเนาะวังหนึ่งหัน แล้วบัดที่นี่ ต่อสถานการณ์ดังกล่าวเฮ็ดให้คนเสียชีวิตนะ20รายเนาะทุกคนบาดเจ็บกันละนาวเลย บาดเจ็บกันเป็นร้อยร้อยกว่าคนเลยทุกคน และสักพักหนึ่งประเทศไทยก็สามารถกอบกู้ขึ้นมาได้กอบกู้การท่องเที่ยวกอบกู้แบบ หน้าตาเมืองไทยขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยมเนาะทุกคนจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็เป็นพลุแตกเลยผ่านมาจากปี5 58 59 60 61 62 63ปี64 65 66ผ่านมา7-8 ปีเนาะทุกคนกับประเทศไทยสามารถลุกยืนขึ้นสบายๆเลย สามารถกอบกู้ นักท่องเที่ยวให้หลายขึ้นกว่าเก่าเนาะทุกคนอาจสิประมาณนี้เลยทุกคนในด้านในของห้าง อันนี้เป็นห้างชั้นแรกเลยเนาะทุกคนที่ย่างออกมาจากลานหน้าสยามพารากอนเนาะ ก็ย่างออกมาด้านในนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ข้างในสยามพารากอนคนก็หลายเนาะบ่สติก็อาจจะบ่ได้ย่างเข้าไปเพราะว่าคนมันก็ หลายอยู่แล้วเนาะทุกคนแล้วก็บรรยากาศมันก็เป็นคือเก่า แต่มื้อนี้บ่สติอยากมาอัปเดตบรรยากาศหลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนาะ ว่ายังน้อยยังหลายส่ำใดมีคนมีความวิตกกังวลขนาดใดนะทุกคน ซึ่งการตรวจเช็คก็สิมีความเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนสังเกตเบิ่งบ่ว่าสิเป็นกระเป๋าสัมภาระหรืออิหยังสิเห็นได้ชัดเจนเลยนะทุกคน ว่ามีการตรวจสอบสัมภาระกระเป๋าต่างๆ มีวัตถุอันตรายบ่เนาะทุกคนเข้ามาก็สามารถแบบ ถอดแว่นถอดหมวกถอดหยังจั่งซี้นะซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่า คนแฮ่งมาหลายกว่าเก่าเนาะทุกคนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนแฮ่งมาหลายกว่าเก่าเลยพี่น้อง นะ เมืองไทยบ่ได้แผ่วขนาดนั้น เนาะทุกคนสำหรับคนใดที่ว่าเมืองไทยสิแบบ สิไปบ่รอดหรืออิหยังประมาณนี้เนาะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นไปได้ยากเลยพี่น้อง เห็นบ่ แฮ่งต่อแถวกันเข้าห้างเลย นะทุกคนนี่คือสยามพารากอนบรรยากาศล่าสุดณปัจจุบันเนาะทุกคน หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนาะ เนาะเห็นได้ชัดเจนว่าเพิ่นมีการเข้มงวดในการตรวจเช็คสัมภาระของบุคคลเนาะทุกคนมีการตรวจเช็คเนื่องจากเมื่อก่อนก็โอเคก็มีการตรวจเช็คอยู่แล้วมีการสแกนอยู่แล้วเนาะทุกคนแต่มันก็มีการแบบว่าเข้าได้หลายๆช่องทางเนาะในตัวห้างเนาะทุกคน คนที่จะก่อเหตุเนาะมันก็หาวิธีสิก่อเหตุได้อยู่ดีแหละทุกคนเพราะว่าคนมัน จะหาวิธีอ่ะเอาง่ายๆเนาะทุกคน ก็ประมาณนั้นแต่ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เฮ็ดให้ ทางภาครัฐของเมืองไทยนะ ก็มีการแบบเข้มงวดมากขึ้นเนาะทุกคนเจ็บแล้วก็เอามาเขาเอิ้นจะได้แหละเอามาปรับปรุงเอามา พัฒนาเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเนาะทุกคน จากก่อนหน้านี้ที่บ่มีการตรวจสัมภาระบัดนี้ก็มีการตรวจสัมภาระอย่างเข้มงวดเลยทุกคนนะเมื่อก่อนเมื่อกี้นี่บ่สติย่างเข้าปึ๊บ เพิ่นก็ตรวจกระเป๋าตรวจสัมภาระอิหยังต่างๆจังซี่นะ ก็ถือว่าดีหลายเนาะทุกคน โอ้สุดยอดสุดยอด บ่ว่าสิเป็นต่างชาติหรือคนไทยเนาะทุกคน เพียบคือเก่า นะ เต็มเปี่ยมคือเก่า อย่าคือบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยอะทุกคนสังเกตเบิ่งติล่ะ บรรยากาศเนาะทุกคน ไปสิพาทุกคนย่างมาเบิ่งมุมนี้จักหน่อยเนาะ มุมนี้นี่บ่าวสตีบ่แน่ใจว่า เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังคิดว่าน่าจะเป็นงาน เปิดตัวอิหยังบางอย่างงานคอนเสิร์ตอิหยังบางอย่างเนาะทุกคนเห็นคนมาจับจองสถานที่ไว้เต็มเลยเห็นบ่ทุกคน วางกระเป๋าวางอิหยังไว้เนาะเห็นบ่ วางกระเป๋า แล้วก็วางร่มวางกระดาษทิชชู่เนาะหมายถึงว่ามาร์กบ่อนตัวเองไว้นั่งไว้เนาะแต่ดีอย่างหนึ่งเมืองไทยบ่ได้ขโมยบ่ได้หยิบเอาของกันเนาะทุกคนสังเกตได้เลยอะวางไว้อยู่นี่มื้อแลงมาเบิ่งก็ยังอยู่บ่อนเก่าเนาะ ว่าสิเป็นเก้าอี้กระเป๋าลากจังซี่นะมาจับจองสถานที่นั่งอะนะเพื่อจะเข้าไปในงานข้างในเนาะทุกคน แต่ก็บ่มีผู้ใดเอานี่แหละเป็นสิ่งที่ประเทศไทยอะจนต่างชาติแบบ ยอมรับหลายๆด้านเนาะเมืองไทยคน มีจิตสำนึกมากพอเนาะที่จะไปเอาของคนอื่นมาง่ายๆอิหยังประมาณนี้เนาะโดยรวมนะโดยรวมในสังคมไทยเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้ แล้วสังเกตเบิ่งวางไว้ก็บ่ได้มีไผหยิบไผจับเอาถ้า เปรียบเทียบกันอยู่ สหรัฐอเมริกา บางรัฐเนาะทุกคนบางรัฐที่ FC บ่าวสตรีเพิ่นก็ แชตมาเล่นนำมาเว้านำมาหยังซี้นะว่าสภาพการเป็นอยู่ของเพิ่นอยู่ แต่ละรัฐแต่ละรัฐน่ะมันเป็นจั่งใดจั่งซี้เนาะ ก็ถ้าวางไว้แบบนี้เรียบร้อยเลยเนาะทุกคนสำหรับอยู่ที่ต่างประเทศอยู่อเมริกาเนาะเฉพาะบางรัฐเนาะทุกคน แล้วก็มีอีกหลายๆประเทศที่วางข้าวของไว้แบบนี้คือหายเลยอะทุกคน สภาพบรรยากาศล่าสุดเนาะทุกคน นะ เอาละทุกคนสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวบ่าวสตรีในฐานะคนลาวคนหนึ่งเนาะที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทย ก็ขอแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างซาบซึ้งเนาะทุกคนก็บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ดังกล่าวเลย นะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวสตรีก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะผมยาวหน้าแหล่หน้ากำเลยตอนนี้ นะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย